สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องของนายนพล Official ครับผมมาฮอดแล้วพี่น้องครับ วัด ศาลเจ้าไก่ต่อนะครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ ผม หน้างานวันนี้นะครับ ผมกับพ่อ นะครับผม
สำบายดี สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ มาแล้วครับ
ตอนนี้เขามาหอดแล้วครับ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่
แม่น
แต่ว่าจอดนอนอยู่
จอดนอน
แถวอยุธยานะครับหอด6
ครับ
โมงเช้าจึงเดินทางมาเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ฝนตกนิดหน่อยนะครับจะจอดนอนนะตอนนี้เวลา9:30พอดีนะครับ
ครับ 9:30
มาหอดจอดถึงแล้วครับ
ครับ
วัดศาลไก่ต่อนะครับ
ศาลเจ้าไก่ต่อ
วัดศาลเจ้าไก่ต่อนะครับ
เห็นครับผมฮอดแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เอา
โอ้ เขาจะเห็นยัง
สิไปนอนใจละบัด
ยังวะ
วัดป่าหมดแล้ว
พี
โอ้เคยมาตั้งหลายปี
่หมอ
3-4 ปีขึ้นหลัง
บ่
มาแล้วเทื่อหนึ่ง ก่อนโควิดนะ คนหลายเมื่อแรงเดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเบิ่ง
แม่น
โอ้พี่น้องครับ ว่าวอยู่มืดมือเลย
เด็กจ้ะ ช่วยจะนอนหลับ
นอนยังคักแท้ มักนอนเขาบอกไปนอนอยู่โรงพยาบาลพุ่น มานอนยังคักแน่แท้ นอนว่าสั่น ขึ้นรถแล้วก็นอนโหลด นอนแล้วสแต็กยังคัก
พาพี่น้องลงไปเบิ่งครับ
ไหน จอดไหมจอดไปจอด
บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับทีมงานเรามาฮอด ได้แล้วนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับผม โอ้ก็เต็มศาลาเลยครับผม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเนาะ เดี๋ยวเจ้าของกฐินเจ้าของข้าวนะครับนะ
แฮม
ใครจะ
รถทีมงานเรามาถึงแล้วนะครับผม ว่าจะเป็นรถประดับนะครับผมรถเครื่องเสียงนะครับ
จองกฐิน
เดี๋ยว ครับสวัสดีครับ
สจเอาไปครับ 1,000 นะ นับหนึ่งนะ 1,000 บาทนะสจประมูลแล้วครับ นับสอง นับสามครับสจได้ไปนะครับนะ สจ ประมูลประมาณนะครับจะรับไปแล้วอาจจะไม่รู้ว่า รองอีกคนนึงอาจารย์รับไหม
ก็เลยได้นอนเต็มที่มันสบายมื้อนี้
ไม่บอกว่าครับ
โอ้ย
เรียนมาตายอย่างน้ำก่อนว่ามันบ่นั่น
ให้ครับจะได้ขึ้นเกียร์สองออกกระรับเหรอ มานอนแข่งเข้าแหม งัวเอ้ย
มาแล้ว เบิ่งหัวมันเลยพี่น้องจะห้างไก่นี่ เหมือนจะห้างนกจอก
พยุทธ
มาแล้วพี่น้องในเวลามันมากวนแล้ว เอ้า
สวัสดีครับ ยังไงเนี่ย ถึงวันนี้ได้บ่เนาะ
ถึงงานยังครับ
เพิ่งมาถึงนี่จอดนอนอยู่อยุธยา มาไม่ไหว มันง่วงง่วงเลยจอดนอน
ผมเห็นทีมงานมาแต่เช้า
กี่ปีเฮ้เรามา
เมื่อ น่าจะเว้น2 ปี
3 ปีนู่น รู้สึกพ่อมาปีแรกนะ
ปีน้องแอนปีน้องแอนก็ที่นี่
มาไหม
มาครับ
อ๋อ
น่าจะเว้น2 ปี
3 ปี ปีนี้ปีที่สาม
ปีที่สาม
คนที่ไลน์หนังมาเลยเนาะ
น่าจะเยอะครับ
บัตรเท่าไหร่นี่
100ครับแถมกระทงด้วย
ล้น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 เมื่อคืนนี้ร้านแตก คนไหมอัศจรรย์
หลายครับ
คนเยอะมาก แล้วเราต้องหาที่จอดรถก่อน วันนี้คน
ตรงนู้นมีโรงทาน กินข้าวกินปลา คนเต็มเลย
คนเยอะ ธนดลทำไมมาถึงก่อนเราอ่ะ ทำไมคุณมาถึงก่อนเรา เราไม่ผ่านเลยนะเราน็อกอยู่อยุธยา เราเลยจอดนอน
จะบอกว่าให้ท่านพักผ่อนบ้าง
บ่ต้องง่วงดอกปลายเดือนแล้ว ร้านโทรศัพท์เครือละ4-5 หมื่น
อะไร
ซัมซุง S เท่าไหร่นี่
23
23ใหม่ล่าสุด
ตลาด
ใหม่ล่าสัตว์เลยใช่ไหม
เดี๋ยว24กำลัง
รถอะไรมาน่ะ
ลำโพงไง
โอ้ คุณนึกว่ารถของน้ำห้าแดกดัก มีที่จอดไหมข้าง
มีจอดหน้ารถผมเลย
ๆเราจะจอดข้างนี้ได้ไหม
แต่ว่ารถบัสอีกคันนึงไม่มา
นู่นเห็นไปทางลาดยาวนู่น
เออ
เอาเมื่อกี้เนาะ
ขี้ชวนกับหมู่ผมอยู่
ลาดยาวพอดี โอ้โห10 กิโลไม่หลงทางสิ
ทำไม
โอ้ยหลงทางหรอกเงาะ
เห็นบ่
โอ้ยมีเบอร์เลยเอาเบอร์มาดิ
พ่อคิดว่าเขาเอารถไปซ่อม
เอาเบอร์ใส่ เห็นขี่ผ่านมุมไปแล้ว
เออ
แต่บ่ฮู้ไปไสแล้วตอนนี้
เออ
ครับใครขับอ่ะ
คันสีเหลืองๆอ่ะ
เออ
เออ
ไม่รู้แล้วแต่ว่ารถเสียนนท์นั่นแหละ แต่ว่าใครขับ
เอาจากขับรถไฟสั่น
เออ
เสียนนท์
เอาละ
เรามีสองคันบ่
ใช่
เราผู้ใดผู้ขับใหม่ มาใหม่ติ
แสดงว่าเราหลงทาง
ผู้ใดพระเอกติ
พ่อเอก
แล้วผู้ใดขับล่ะ
เอาก็ยิ
ใช่รถเอก
พระเอกอยู่ไส
โอ้ย คนนึกว่าเข้ารถไปสอง
เออ
คิดเหมือนผมเลย
เอาเราพระเอกอยู่ไส
มันไม่น่าหลงนะเพราะว่าบ้าน
คุณรถไหน
สาม
ตาม
งัวเอ้ย โทรศัพท์นี่ก็โทรหากันตัว
แหม
พูดอะไร
รถบัสอีกคันนึงเห็นไหม
กลับมากลับมา
โอ้หลงทางกันวะ
เราแยกย้อนกลับไปเราบอกกลับ
ปาโกพักผ่อนจะได้ปาโก
บอกแล้ว
พักผ่อนแน่ คอยดีไหม
คนทำไมอ่ะ
ไปนอนไรแล้วไปนอนไรแล้ว
มาแทนอีก
เอาเอกไปไหนลาเหรอ
ไปส่งแฟน
ฮะ
แฟนไปเกาหลี
ส่งแฟนไปเกาหลี
ไม่เต็งมาหอดโดนระเบิด
ให้กูพูดคนเดียวไหม
คือฝนตกนี่ระเบิด
ถามคนที่มาจากเกาหลีนี่
เพิ่งมาเป็นเกาหลีเหรอ
ก็ยัง ฮะ นี่ยังก็
เกาหลี
นี่เป็นได เป็นได
มากแน่เลยว่า
งัวทัด
บ้านกล่องข้าวสัตว์ กล่องงามงาม
เอากล่องกูกี่ไรเลยวะ
กล่องนวลเนาะนวลต่างกันเนาะ แต่ว่าหนาบางเงามันก็บ่นวลคือเก่า
มุเจ้านี่มาเปรียบเทียบกล้องกันเลย
แต่ลองซุ่มมือไกลๆไม่แข็งไหนซุ่ม
อยู่ซัมซุงฮีโร่ก็ได้วะ
พูดเอากูไหม
ผมถึงกำลังใจกับพี่น้องครับมาฮอดแล้วเด้อครับผม น้องพารวยมาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สำหรับครับคลิปหน้าพบกันไหมครับ